สวัสดีครับทุกท่านด้วยวันนี้อยู่ใน Madness Combat และวันนี้อยู่ในประวัติคนที่ขี้เล่นที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ Deimos นั่นเองนะครับผม เพื่อให้ไม่รอช้าครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าศัตรูและพันธมิตรของ Deimos พันธมิตรของ Deimos ก็คือแซนฟอร์ดแฮงค์เจบีเบอร์ตัน ทูบีเดมและ Follow ศูนย์เก้านะครับผมศัตรูของ Deimos เนี่ยก็คือกลุ่ม เอ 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 เอช ดับเบิลยู Tricky Auditor กาดและ Follow ศูนย์เก้า หลังจากที่เขานั้นกลายเป็นตัวใหญ่นะครับผม โอเคนะผม ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลและหน้าตาของเขานะผม ไปเลย หน้าตาของ Deimos นะครับผม Deimos เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน Madness Combat ตอนที่ห้า Double Nation นะครับผม เขาจะโผล่มาเป็นคนขับรถให้แซนฟอร์ด เพื่อให้แซนฟอร์ดเนี่ยเอาดาบ Dragon Sword ให้กับแฮงค์นะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยก็ขับรถกลับนะครับผม แต่ก็ไม่ทันครับ ก็โดนทริกกี้เอาตึกทับตึกทับไปในที่สุด หลังจากนั้นเนี่ย Deimos ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาใน episode ห้าที่ ห้าจุดห้า นะผมก็คือแซนฟอร์ดเนี่ยได้ร่วมมือกันนะผม ซึ่งเขาเนี่ยโดนแซนฟอร์ดเนี่ยปฐมพยาบาลให้นะผม คือแบบพันผ้าพันแผลให้บนหัวนะผม และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือมีผ้าพันแผลบนหัว หลังจากนั้นเขาก็ใน episode ที่ หกจุดห้า เนี่ย เขากับแซนฟอร์ดเนี่ยก็ได้เข้าไปในร้านที่ชื่อว่า The Rift นะครับผม ซึ่งร้านเนี้ยก็คือร้านแต่งเสื้อผ้าในประวัติของแซนฟอร์ดนั่นเองครับผม ซึ่ง Deimos เนี่ยได้เข้าไปใส่เป็นทางด้านของเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อหนังนะครับผม เป็นเสื้อหนังหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ หมวกแก๊ปแล้วก็พวกอ่าของตกแต่งนะทั้งหลายนะผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่รูปร่างที่สมบูรณ์ของเขานะครับผม ใน episode ที่ เจ็ดจุดห้า เนี่ย Deimos ได้กลับมาในหน้าตาที่สมบูรณ์ของเขานะผม ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการใส่หูฟังมาด้วยนะผม หูฟัง headphone นั่นแหละ ซึ่งในนี้นะผมแฮกเขาได้รับคำสั่งจากแฮงเนี่ยให้มาจัดการเครื่องทำ เอ ที พี โซเดตนะผม ก็คือทหารรุ่นใหม่กับแซนฟอร์ด และภารกิจก็ลุล่วงได้สำเร็จโดยการที่ Deimos เนี่ยได้เอาระเบิดแปะเข้าไปในที่เครื่องทำผลิต เอ ที พี โซเดต แล้วก็ระเบิดในที่สุดนะผม Episode ที่ เก้า Aggregation นะผม ดีมอสกับแซนฟอร์ดเนี่ยได้ทราบว่าแฮงค์ เจ บี เวลตันเนี่ยได้ตายลงไปแล้วนะผม เขาเนี่ยเลยได้ มาเอาศพของแฮงค์เนี่ย ไปวิวัฒนาการในเครื่องผลิต Mac Agent นะผมแต่ว่าดี แต่ว่า เอ ที พี Engineer เนี่ย ที่ถูก Auditor กลายให้กลายร่างเป็น Enhanced เอ ที พี Engineer เนี่ย ได้ถูกยิงนะผมจนเสียชีวิตในที่สุด Episode ที่ สิบ Expurgation Expurgation เขาเนี่ยได้โผล่มาเพียงเล็กน้อยและผมก็เป็นศพที่วางอยู่นะผม แค่นั้นแหละ ในตอน Deimos Adventure episode ที่หนึ่ง Chase ดอท เอฟ แอล เอ น่ะเขาได้โผล่มาใน สภาพเดิมนะผมที่เขาได้โผล่มากับ Lever Action Shotgun นะผม ซึ่งเขาเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นที่ใบหน้าของเขาจะมีแผลเป็นอยู่นะผม เนื่องจากเขาโดน เอ ที พี Engineer เนี่ยยิงเข้าไปนะผม ในตอนที่สองครับชื่อว่า surface ดอท เอฟ แอล เอ นะผม เขาเนี่ยจะมีปากที่ฉีกออก จากโซ่นะผมที่โดนเขาโดนโซ่เนี่ยลากเข้าไปในหลุมดำนะผม ในตอน Anamatis เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกนะผมที่เขาเนี่ยจะมีบาดแผลเพิ่มขึ้นนะคือเลือดสีดำเนี่ยก็จะปะปายมากขึ้น ตอน Power Red เนี่ย หน้าของเขาเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีดำแล้วนะผม ในตอน Power Red เนี่ยดูจากชื่อตอนก็คือพลังของดีมอสเนี่ยเริ่มใกล้จะหมดลงไปแล้วนะผม คือเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากในตอนนี้ ตอน Dead Mode Rebuild นะผม หรือว่าจะอ่านว่า Dead Mode Rebuild ก็ได้นะผม เขาเนี่ยได้ปรากฏตัวมากับเลือดสีดำที่เต็มตัวไปหมดนะผม และเขาเนี่ยก็ ถูกวาร์ปไปที่หนึ่งนะผมทำให้ตัวเขาเนี่ย ผสมกับหินในมิตินรกกลายเป็นดีมอสร่างหินนะผม ซึ่งร่างนี้เนี่ย มีความ โอ พี เป็นอย่างมากนะผมเขาสามารถ เสกโซ่ขึ้นมาพันใครก็ได้นะ แล้วก็ต่อยเขาเนี่ย มีความรุนแรงมากๆนะผม เขาสามารถเสกคนให้ตัวใหญ่ได้นะผม แต่ว่าการเล่นสนุกของเขาเนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานครับผม หลังจากที่ ทู บี Dam เนี่ยได้ส่ง Follow ศูนย์เก้า นะครับ ลงไปในมิตินรกนะผม ทำให้พิกัดของดีมอสเนี่ยได้ไปถึงตัวของ ทู บี Dam นะผม แล้ว ทู บี Dam เนี่ยได้ทำการ เอาพิกัดนั้นนะผม แล้วก็สามารถเอาตัวดีมอสกลับ มาในโลกแห่งความจริงได้ในที่สุดนะผม แต่ก็โชคร้ายครับที่ พวก อ่า เอ เอ เอช ดับเบิลยู ตัวยักษ์ในมิตินรกเนี่ยได้ตามดีมอสเขามาด้วยนะครับผม ในตอน โลบ ดอท เอฟ แอล เอ เนี่ยก็คือเขาเนี่ย ได้เข้าไปเจอเข้าไปในตึกนะผม แล้วก็ได้เจอกับมาเชสตาร์นะผมเป็น ดาวที่หน้าตาหลอนๆนะผม ซึ่งเขาเนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยเขาโดนรับอย่างดีนะผมแต่ว่าเขาก็รู้ว่ามาเชสตาเนี่ยมีประสงค์ร้ายที่จะฆ่าเขานะผม เขาเลยได้ทำการฆ่าพวก Masked Character ไปในที่สุดนะผม ทำให้เกิดอ่าเป็นการต่อสู้กันในตอนนั้นขึ้นนะผม ต่อไปครับ Madness Project Nexus Classic ครับผม เขาในได้โผล่มาเหมือนกับแซนฟอร์ดเลยก็คือโผล่มาใน episode ที่หนึ่ง Story Mode ตั้งแต่ด่านแรกนะผมที่แฮงค์เราได้รับบทเป็นแฮงค์ไปช่วยนะผม แล้วก็จนถึงด่านสุดท้ายคู่ต่อสู้เคียงข้างกับดีมอสและแซนฟอร์ด และนี่ก็คือประวัติของดีมอสนะผม คือค่อนข้างที่จะสั้นเพราะว่าผมได้ทำการเตรียมข้อมูลมาแหละ คือแบบสองตอนที่แล้วนี่แบบภาคสดไง รอบนี้นี่อ่านข้อมูลมาค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่นะผมก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอยากให้ผมทำประวัติตัวอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมมาด้วยเออแล้วถ้าเห็นผมทำแอนิเมชัน Madness Combat ลงก็ไม่ต้องสงสัยครับคือ ผมทำงานส่งครูอันนึงส่วนอันอื่นก็คือทำเล่นๆนะผมไม่ต้องจริงจังมากดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว bye bye เจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ